ฉันจะบอกพี่บอลให้ไล่แกออก
อะไรกันแน่ที่ทำให้พี่พลอยโมโหเกรี้ยวกราดขนาดนี้ เรื่องมันเริ่มมาจากที่ทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากไอเราจะไม่ทำมันก็คงไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ จัดให้เลยทุกคน เวลาซื้อของต้องหยิบชิ้นในสุดจะได้สบายใจ
มุกมะเขือเทศ
ใช่
ให้ฟอนกิน ไม่
สมกับเป็นพี่ป๊อปรู้ใจทุกคนจริงๆช่วงหลังๆ
ช่วง
ซีรีส์ไข่มุกแปลกของพวกเรามีแต่ของมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนครั้งที่แล้วก็มะละ
ครั้ง
ครั้งนี้ก็มะเขือเทศ ไม่แปลกใจเลยที่พี่พลอยจะมีท่าทีมีความสุขที่เรารักสุขภาพขนาดนี้ เอามะเขือเทศมาต้มด้วยจะได้ข้นๆ ชัดเลย ซอสสปาเกตตี้เอาเสิร์ฟได้
จบ
อ๋อไม่ใช่นะคะ เราต้องเอามาผสมกับแป้งเพื่อทำเป็นไข่มุกแล้วเราก็เจอกับเรื่องไม่คาดฝันทำไมน้องหน้าตาเป็นงี้อะทุกคน
และ ทำไม
ไม่เป็นไรลองต้มดูก่อน เฮ้ย ออกมาเป็นไข่ปลาแซลมอนไปให้ใครก็มีแต่คนอยากกินทั้งนั้นเลยค่ะ
ยื่น
โดยเฉพาะพี่พลอย พี่พลอยไม่กล้าชิมเพราะเสียดายเลยให้น้องหน้าร้านชิมจาก
ดู
reaction รสชาติน่าจะลึกลับซับซ้อน เห็นน้ำฝนทำท่าทีแบบนี้จริง ๆ น้องแค่แกล้งค่ะ ว่าจริงๆแล้วน้องชอบมากบอกว่าอร่อย ดูจากสีหน้าของทุกคนได้เลย ทุกคนว่าเมนูนี้กินกับน้ำอะไรดี